เอาแล้ว
เล่นไงเนี่ย
อันนี้ซัวเรสก่อนทำไมซัวเรสเริ่มเริ่ม
ต้องฆ่าให้หมดแมปใช่ไหม
แล้วทำไม
ต่อ
ตัวละครเต็มเลยอ่ะ
ก็มันมีหลายตี้ไง
เฮ้ยคุณคุณยิงก็ถูกสีนะคุณยิงก็ถูกสีนะ
คุณโซเลสคุณใช้ตัวไหนเนี่ยอ๋อคุณใช้ตัวนี้เหรอคุณจะยิงใครเฮ้ยคุณขับฮอเลยเหรอ
อ๋อที่ว่าอะไรวะเนี่ย
เอาวะ
อะไรวะเนี่ย
สีม่วงของคุณคุณโซเลสคุณยิงพวกตัวเองทำไม
อ้าว
ทำกันเองเนี่ย
มาถึงเอากันก่อนเลย เฮ้ยตามผม สีเขียวนี่ใครวะ
เฮ้ย
สีเขียวนี่ใคร
เออ
สีเขียวอ๋อโต้โต้โต้
สีเขียวใคร คุณ
ผมสีอะไรเนี่ย
ยา
สีเขียว
โอ้ไม่วะ
ที่
โมชินเดลุ
แย่ละ
What the
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยผมอันนี้แล้วผมไม่โดนคุณ
ไม่เห็นมีจัมป์เลย
สารชั่วจริงๆเต็มหน้าเลยอ๋อ bye bye อ๋อ
อ๋อ
อ้าวเลือดเลือดหวบเลย
อ้าว
ใช้คุณ
อะไร
ยังไม่ได้บินเลย
ยัง
รวดเร็ว
ยังไม่ได้เล่น
รวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจ
เขากำลังคิดอยู่โอเค อาร์ พี จี ว่ะ
อย่าที่กด อาร์ พีจี
เฮ้ยยิงเลยยิงเลย
แล้วว่ะ
อาร์ พี จี อ่ะ
เออยิงตรงนั้นแหละ
เออ
เออยิงยิงเข้าไปเลยเออนั่นแหละ
เขาจะยิงใครวะเฮ้ยเฮ้ย
ยิงตรงนั้นแหละ
นั่นแหละ
โอ้โอ้ เออสวัสดีลุงแก่
ยิงตัวเองเฉย
หัวล้อไอ้นี่หัวล้อ
ตามผมตามผมคือเราต้องยิงใช่ไหมถ้าเราไม่ยิงก็คือแบบเราก็จะไม่ได้อะไรใช่ไหม
พี่ไปเก็บถังอ่ะยิงถังแล้วเอาของอ่ะ
เออเอาถังเอาของได้เว้ย
ถังแล้วถังถังที่มีรูปไฟอ่ะ
มันมันได้ airdrop
ไม่เป็นไร
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออยิงสีม่วงอ่ะสีม่วงด้านหน้ายิงไปเลยเออ
ไอ้ขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึงเลยเลยขึ้นอีกนิดนึงก็ได้
ตรงนั้นแหละเออเออ
อย่างแรง
ตัวตาย
เอาเอาตายอ่ะเอาตายอ่ะผมว่าโอ้เลือดลดน้อยอ่ะ
อุ้ยครึ่งหนึ่ง เอ้ยคุณเล็งสูงสูงแปลกๆอ่ะ โอ้ยโอ้โห โอ้โหคุณจะมาสงครามผมใช่ป่ะ
เฮ้ยไม่มีไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยโต้
โอ้ดูดิดูเลือดดิ
โอ้โหหายไปครึ่งหลอดเลย
รถถังว่ะเฮ้ย
เย็ดแม่
เฮ้ยมาเสิร์ฟว่ะเฮ้ย
เอาล่ะ
โอ้ยข้างหน้า
ไอหมอนี่ไอหมอนี่มันรู้มาก
เอา
เอ้ย
เออ
เฮ้ยเวลาเวลาเวลาไอ้โต้ยามึงไปฆ่าไอ้ตัวเขียวข้างหลังตัวนี้มันจะตายแล้วไปฆ่าตัวข้างหลัง
เออ เออ
ไอ้โต้
โต้ โต้ยา
โต้ทำดี
โต้
โต้ทำดียิง
พี
เอ่อ้
โอ ยสูญเสีย
โอ้ ไม่ตายวะ
กำลังพล
คุ้มค่าจริง
ให้ตายเถอะคุณลุงผมอ่ะเออเปิดก่อนได้ปูด
เปิดก่อนได้เปรียบ
กูอีกแล้วเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาล่ะผมว่าต้องเอาคืนแล้วแหละ
เอาแล้วมันมันต้องมีแหละมันต้องมีแหละจริง
เหมือนมีคนแค้นยังไงไม่รู้อ่ะอย่าทำชาวนาเลยคุณทหารผมเป็นแค่ชาวนาตัวเล็กๆไม่ได้มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้เลยคุณทหารอย่ารังแกประชาชนอย่างผม
เอาแล้ว
ทหารไม่รังแกประชาชนไม่ใช่เหรอ ฮะ
ใกล้ ใกล้ขนาดนี้โอ้
ทหาร
เอาล่ะ
ผูกแล้วโอ้
โหเอาแล้ว
อะไรวะ
ฮโดเคนโน
เลย
หนึ่งชีวิต
นี่ตายเออคุณรังแกคุณทหารคุณรังแกประชาชน
ไปก่อนเลยคนแรก
ทหารนิสัยไม่ดีว่ะรังแกประชาชน
เออแย่ว่ะ
ใช้ระเบิดเหรอผมใช้หมัดอะแด
เว้ยข้างหน้ามี
เฮ้ยอันนั้นเก็บเก็บเก็บได้ระเบิดนั้นอ่ะ
เหรอ
นี่ทำไมเขาได้เล่นอ๋อพี่หนูนี่หว่า
ใช่ใช่เก็บได้เก็บได้
เออพี่หนูเก็บมาปาได้ ทำไมเขาเล็งแปลกๆอ่ะ อุ้ยเออ
ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ไอ้ปอลีลางอ่ะ
เอออย่าคิดเยอะดิอย่าคิดเยอะเนี่ยตัวอยู่ใกล้ๆอ่ะข้างหลังอ่ะมีฮอด้วยเห็นป่ะ
เออน่ะสีม่วงน่ะสีม่วงน่ะยิงเต็มเต็มเลยน่ะ
เออสีฟ้าสีส้มอ่ะสีส้มอ่ะคุณฮอปนะเว้ยคุณจะ
เอาวะ
เอาวะเรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
ทำอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะคุณจะเรียกอะไรอ่ะ
เอาวะ teleport วะ
ย้ายเหรอ โอ้ยเอาอ่ะเรียกบอมมา
มอม
อ้าว มันมันลงไปเลย
ตัวไหนวะ
ข้างล่างไงคุณฮอปน่ะมีคนอยู่ข้างหน้าคุณอ่ะเลือดจะหมดแล้วคุณฮอปผู้จัดการเขาดิ
ตัวไหนอะ ไม่ผมเล่นตัวไหนอะอ๋อตัวหกสี่เนี่ย
นั่นแหละตัวสีส้มอ่ะใช่
เออต้องเอาแล้วนะจริงต้องแบบสังหารนะเออตัวนี้ก็คือต้องตายอ่ะจริง
เอ้ยเขาเต้นอีกแล้วเขาเต้นใส่คุณน่ะเขาเต้นใส่คุณน่ะคุณฮอป
อันนี้ที่ปอนใช้เมื่อกี้อะ
ใช่ใช่ใช่
อันไหนไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นรู้เรื่องไม่เห็นรู้เรื่อง
มันจะลงไปเลยวะ อ๋อเหี้ย
ทำไมที่ไม่ทะลุอ่ะ
ทำไมทำไมมันไม่เหมือนกันอะ
แสดงว่าไม่ทะลุดินทะลุบ้าน
นะผมรู้แล้วผมจะใช้อะไรผมยอมเสียสละตัวหนึ่งก็ได้
เฮ้ยเอาจริงดิ
เอาวะเฮ้ยคุณจะระเบิดไว้คู่เลยเหรอ
เขาเรียกว่าปล่อยแกะรู้จักว่า ไปแล้วไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยกลับว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว เฮ้ยมันกลับมาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียจริงกลับเฉย
เฮ้ยอย่าลงเฮ้ยเฮ้ยอ้า
แกมันคือ
แกแกจะ
เอ้า
แล้ว
ระเบิดแล้วโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมต้องมาโดนผม
มันกลับมาหาเจ้าของว่ะ
อะไรวะแม่งกระโดดเก่งที่ผายกูนึกว่าม้า
ทำไมคุณเล็งมาไกลยังอะ
ผมจะย้ำตรงนั้นมันมีสองตัวนะ
โอ้โห
โอ
เอาแต้มเลยโอ้โห
้บายบาย
โอ้
เอาแล้ว
มาแล้วหนึ่ง
โอ
โอ้ย้
รอบรอบสอง
แม่อยู่คารูอ่ะตอนเนี้ย
ทำอะไรไม่ได้แล้วเขาอ่ะผมบอกเลย
แล้วตัวข้างล่างคุณเนี่ยใกล้มือนะแบบใกล้มือโคตร
อย่ารังแก อย่าไปอย่าไปรังแกเขาเลยตัวข้างล่างอ่ะเลือดเขาน้อย
ใกล้มือ
ไอตัวสีเขียวเลือดเยอะนะ
กำลังหา อาวุธจับจ้าบอยู่
เฮ้ยอย่างนี้มันโดนผมนะ
เอาไปไหน
โอ้ป่าไปนู่น
ผมเนี่ยเอาผมหันิไม่เป็นแล้วน่ะ
ซ้ำเต ม
ผมจะลงไง
เฮ้ยมัน เฮ้ยแต่โซโซโซแต่มันมีตัวริมน้ำอยู่ตัวหนึ่งนะแบบน่าถ้ายิงน่าจะตกเลยอ่ะ
อ๋อนี่ ผมไม่สนใจอะเด็ก
เออต้องงี้ดิวะเฮ้ยฮัลโหล
อ๋อ แม่ง
มันก็ตัวตร
แม่งแม่งขึ้นไปรัวๆเลย
ู ไอชิบหาย
ไปเลย
โอ้
โอ้โหเขาเอาคิวกันอย่างเดียวเลยดี
ลาก่อนโลกจ๋า อ๋อเหลือแต่หลุมศพให้ตายเถอะ
ไม่มีใครสนใจเขาเลยอะ
นี่ เออน่าน่าสงสารจริงน่าสงสารเขานะครับ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
แล้วคุณต้องมองกันนะ
เฮ้ยทำไมคุณ พวกคุณแค้นกันเองอ่ะ
มับ
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย แปะ โอเคดีไม่ระเบิด
ตายป่าวะ โอ้
เฮ้ยคุณย้ำให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> ใครก็ได้ไอ้ปอนมึงย้ำเข้าไปตรงรูด้วยดิ
โอ้เลือดเต็มอยู่เลย
มึงย้ำไปตรงรูด้วยสิเฮ้ยตรงรูเฮ้ยมันโดนโดนเครื่องบินนะเว้ยยิงอย่างเงี้ยมันโดนเครื่องบินระเบิดใส่ตัวเองนะเว้ย
ตรงหน้าแหละ ตรงหน้าแหละ
เออมันโดนเครื่องบินระเบิดใส่ตัวเอง
แล้วทำไมคุณไม่ขึ้นแล้วทำไมคุณไม่ขึ้นรถอ่ะ
ไอพี่ปอนขึ้นเครื่องบินแล้วไปยิงถังถังน้ำมันดิ
ไม่ขึ้นหุ่นยนต์อ่ะ เออปล่อย
ปอน แกล้งตะกูพวกมึงจดจำเอาไว้
<laughs> ทุบ ทำไมไม่มีใครจัดการนี่ปอนเลยวะไม่เข้าใจ
เออไหนเดี๋ยวดูเรื่องกูดิ
ยิงย้อยโชว์หน่อย ตัวตัวที่มันสองแล้ว
เอา
กูว่าแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
ตี
มึงก็ขยี้กูจังเลยไอ้นี่ก็เฮ้ย มึงไปเอาไอ้ตัวเลือดเยอะๆน่ะไอ้โต้อย่างเงี้ยเออนั่นแหละรูนั่นแหละ
ก็จำแอนชิปปุ่มรีเทิร์น
ตายแล้วตัวนี้ตาย
คุณมา ผมจะตายหาแล้วเนี่ยคุณมาลงอะไรผมอีกโอ้ย
โดนไฟเผาอีก
โอ้ตายแล้ว
ไม่น่ารอดดูจากทรงลุงแก่คนนี้
รุนแรงเกิน
กินระเบิดเลย <laughs> กินระเบิดเลย
ระเบิดเลย
ยิงหนึ่งโดนสองได้ปะวะ
เอ้ยได้เดี๋ยวยิงไปเลยเนี่ยยิงแบบทางๆอ่ะเดี๋ยวลูกมันย้อยลงมาเพราะลมมันสวน
โอเค อืม
เออนั่นดิวะมันต้องอย่างนั้นดิวะเออ
เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปเลย
เข้าเข้าไปในบ้าน
เขาแอบอยู่ในบ้านน่ะ
เฮ้ยเข้าได้ด้วยเหรอ
ใช่เข้าไปเข้าในบ้านได้
ตัวเขียวว่าตัวเขียวคุณยิงตัวเขียวหน่อยลมกำลังดีเลยจังหวะเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ในรูเวลยี่ห้านะ
นะ
เออตัวเขียวตัวเขียวอยู่ที่หนึ่งนะ
ในในรูเลือดยี่ห้านะ
ตัวเขียวอยู่ที่หนึ่งนะ
คุณจะตัดกันเองเหรอ
เออแล้วลมกำลังดีแล้วคุณยิงตรงๆ
คุณจะปล่อยให้เขาชนะเหรอ
เฮ้ย
damage จะสูงขึ้นนะเว้ย
คุณคุณได้สกอร์เลยนะ
คุณจะตัดกันเองแล้วจะปล่อยให้สีเขียวชนะอย่างนั้นเหรอ
เออคุณไม่มีตัวช่วยนะเว้ยอย่างนั้นน่ะ
เออ
เออ
ผมสัญญาว่านัดต่อไปผมจะยิงเขา
เฮ้ยเนี่ย
โอเค
<laughs> bye bye ลุงอ่า
แม่ลงไปเลยลงไปให้มันลึกกว่านี้
เออขากันดิ
อุ้ยผมเหลือสองตัวแล้ว
โอ้โหเหลือแต่รองเท้า
ทำไมคุณต้องเล็งผมอ่ะ
ว่า
โอ้เฮ้ยโอ้โห
ระเบิดทองด้วยเหรอโอ้โหเกิน
เดี๋ยวให้
นี่ ระเบิดอันตราย
เออปาเข้าบ้านไหมปาเข้าบ้านไหมผมสั่งไม่ยิงคุณนะคุณจะมาทำอย่างนี้ ไม่ได้นะ
ปัง
ฮาเลลูยา จับไปเลย
ให้ตายเหอะอะไรวะเนี่ย ผมสูญเสียกำลังพลไปถึงสองนายแล้วเนี่ยใช่ปะวะ
คุณทำตัวเองอะ
น่ะเห็นไหมคุณเห็นไหมเขาเล็งคุณคุณซัวเรสแต่คุณไม่เล็งเขาอ่ะเนี่ยแล้วเขาเล่นเขาเล่นกับทิศทางลมด้วยเขาเล่นกับทิศทางลมด้วยเป็นไงล่ะ
เอาวะหันหลังยิง ขึ้นไปอีกดิ ติดหนาติดหนาเดี๋ยวเป็นแบบพี่หนูละ
เฮ้ย
เอาวะเอาวะยิงย้อยอะเอาวะ
อ้ารอด
อ้าว
<laughs> อุ้ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โหอ้าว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 
เอา อัพด้วย
เออทับด้วยเออเอาลงมาทำไม
กดผิดได้ดิ เอาละ
เอาละนี่ไม่ใช่แค้นส่วนตัว
ไม่หนีก็ตายซะ
นี่ไม่ใช่แค้นส่วนตัว
เอาวะคุณยัดเลยเหรอ
เอ้ยคุณบาซูก้ามันเบาเดเออ
เฮ้ยโดนตัวเองนะงั้นน่ะ เออชกเออนั่น
ถ้าคุณจะทำ
เย็ดเก้โอ้โหโหดเกิน
แหละต้องอย่างนั้นแหละ กังฟูฮัดโดเคน
<laughs> ไป ไปเลยวะยังไง เอาวะเอาวะอุ้ย
กลับมาวะ ฮัดโดเคนไปดิวะ
ออกมาทำไม โอ้อ่าไปเลยไปเรื่อยๆไปเลย
เวลาจะหมดแล้ว
ขึ้นไปอีกทีมาฮะ
<laughs>
โอ้ย
เรียบร้อยไปดี้
โอ ยแปะ
หล่นสูงด้วยโดนไปเท่าไหร่วะ
สักสามสิบ
อุ้ยสี่สี่เลยเหรอ
โอ้ยสี่สิบเลย
เฮ้ยคุณไปโจมตีคนอื่นก่อนได้ไหมอะปล่อยผมไปเถอะผมเหลือตัวเดียวเอง
ผมผมก็จะตายหาแล้วเนี่ย
เนี่ยคุณดูผมดิ <laughs> ทั้งแมปเนี่ยเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ย ขอคิดก่อนนะ
วิ่งหนูยิงย้อยโชว์ ย้ายที่ดิ
เออเดี๋ยวผมก็
มี jetpack jet อะไรบ้างล่ะ ไอ้ตัวหุ่นยนต์ก็ได้นะ คุณยิงใครอ่ะอ๋อเออจัดการ
อะไร retreat
ทำไม่ได้แล้วหมดเวลาผมแล้ว
โอเคตาย <laughs> มามาตาย
ขับลงไปแล้วก็เอาปืนใหญ่ยิงอัดมาเลยคุณฮอป
อ่า
ฮาเลลูยาไปไอ้รูปที่เป็นกางเขนน่ะ หย่อนลงไปฮาเลลูยา
โต้มันไม่จ้าป่ะดิ
แรงนะเว้ยฮาเลลูยา
ใช่ป่ะ
เออ
โอลี่เลยเหรอ
เออนั่นแหละ
อ้าว
เลลูยา
เออ
โอ
โอ้โห โอ้โห
้เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้โห
คารูแน่
คารูออ่กไปได้ด้วยคารู
คารูแน
เขากำลังพิจารณาอาวุธอยู่
ไป ไปยิงสีเขียวนู่นไปยิงสีเขียวนู่น
อุ้ยโอ้โห
มันคืออะไร
สุดยอดวีปอนป่ะ
อะไร โอ้ย
เฮ้ยคุณยิงไปไหน
เอเลี่ยนว่ะ
เล็ก กูเล็งผิดได้มัน
เหมือนเหมือนคุณจะ
<laughs>
ไม่มีใครเอ้ยเอ้ยขยับได้โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยอย่าโดนผมที่ผมจะตายแล้วเออไปจัดการเออนั่นแหละเอาเลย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 
เออเอ้ยไม่เอา
อ้าว
แล้วทำไมผมอยู่ตรงกลาง
<laughs> โอ้
อุ้ยเฉียวหน้าอยู่ตรงกลางแต่ไม่โดน
โหของแรงอ่ะ
โอ้ยเฮียรถถังระเบิด
กูตาย หนานี้
น้องสอง
ไปแล้วหนึ่ง
คุณฮอปคุณจะไว้ชีวิตผมไหมถ้าเกิดผมจัดการเขาให้
เราจะจับมือกัน
คุณจะไว้ชีวิตผมใช่ปะ
ใช่จัดการเขาซะ
ไม่เอานะ
ยิงยิงให้เขาลงรูไว้เล็งต่ำหน่อย
แกจะโดนตัวเองนะฉันอยู่ในหุ่นนะ
ผมขอเล่นก่อน
เอามาเอาไม้บรรทัดไหม อุ้ยเต็ม
อืมยิงอัดเลยว่ะ
โอ้ยโทษโทษโทษไฟมันรามไฟมันราม
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
ไฟ
ตาย
โอ้
ไฟมันลาม
ตาย
<laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรคุณจริงๆนะ
ไปมันลาม
อุ้ยเหลือเก้าโต้เหลือเก้าว้ายโต้โต้ทำไม่ได้อ้า
ยิงโดนวะ
bye bye <laughs> ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จ คุณฮอปคุณจะไว้ชีวิตผมใช่ไหม
มาก เขาเหลือกี่ตัวเขาเหลือเขาเหลือสองตัวเขามีแอบในบ้านอีกตัวหนึ่ง
เออ เออใช่อยู่ในบ้านอ่ะ
วะไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ไงตัวแอบในบ้านแล้วเนี่ย
อ่า
มี
ออกมาสิออกมาสิ
เฮ้ยอย่าทำผมผมเหลือตัวเดียวคุณไปทำคนอื่นนู่นคุณโซเลสเหลือตั้งสามตัวเห็นปะเอาให้เท่าๆกันดิ
เฮ้ย
จัดการโซเลสก่อนจัดการโซเลสก่อน
สามตัวอะไร
เออเออ
โซเลสเหลือสามตัว
ผู้มีอิทธิพลต้องบอกกับผู้มีอิทธิพลก่อนดิ
เออ
โอ้โห
ใช่อย่ามารังแกประชาชนตัวเล็กๆอย่างพวกเรา
ดูดิ
โดดไม่ยอม
แย่ละ
เอา
หมดเวลาแล้ว
อะไรของคุณเนี่ย
แค่เดินก็หมดเวลาแล้วอ่ะ
เก้า มันติด
กลายเป็นรับตีนแทนเนี่ย
เอาละ
เอาล่ะ
เอาละ
พี่ตัวด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
แย่ละ
อัลเลลูยาด้วย
ไปไกลๆยิงไปไกล
เฮ้ยแต่แต่แต่ข้างแต่ข้างหน้านี่คือการันตีเลยนะการันตีแบบโดน
เออ
ๆยิงไปไกลๆโอ้โหปาไปไกลๆหน่อยก็ไม่ได้
แน่นอนนะ โอ้โห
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 ปาไกลๆหน่อยก็ไม่ได้
โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วผมผมพี่ผมแย่กว่าพี่หนูอีกเนี่ย
หมดแล้ว
ขอโทษนะ ต้องเอาชีวิตรอดก่อน
เมา โฮลีโมล
อื
ี
มเก่งมากพี่หนู
ไม่รอดอ่ะ
อ่
โอ้ย
โอ้
ยิงระเบิดไปที
า ไม่ตาย
โอ้ย
โอ้ย
โหน้ำขึ้น
โดนไม่เต็มอ่ะเฮ้ย
ใครอยู่ข้างล่างวะไอ้โต้
แย่แล้วแย่แย่แล้วดาวขึ้นไอ้โต้
พี่หนู
โต้ขึ้นที่สูงด่วนเลย teleport ขึ้นที่สูง
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
teleport
เออเออนั่นแหละขึ้นไปข้างบนเลยเออ
เออขอมาหลบก่อน ขอมาหลบก่อน
เออ ไอ ไอเด็กนี่
คุณก็ยิงกันไปสิน่าน่าพี่สุวัสดิ์ในรูด้านล่างอ่ะ
จัดการไอ้ตัวเขียวก่อนเลย เออจัดการเลยได้รู้ข้างล่างอ่ะ
ด้านล่างอ่ะ
เฮ้ยสัวไว้ไว้ชีวิตพี่เหอะพี่พี่เป็นเด็กน้อยตาดำๆพี่ไม่มีสิทธิ์ไปสู้กับใครเขา
นะ
ไม่สัวสัวคิดทำงั้นจริงเหรอ
ดูหน้ามันดิเขาน่าสงสารเลย เขาพิจารณาวะบานาน่าวะ
โอ้โห
บานาน่า
เอาละ
เยอะ
ไล่ปอนตายไปเฮ้ยโอ้ย
ตายด้วย
แล้วผมตายสองไอ้เหี้ย แล้วแม่งเสียงเด้ง
อ่า
มันเสียงเด้งไอ้แง่งเหี้ยน่ะนะโอ้โห กูสมเพชว่ะ
ตามผมแล้วสินะ
คุณเอาคุณโอ้คุณจะทำเยี่ยผมไม่ได้นะ
มาแล้ว
ใช่สิ
โอ้ยเอา
ลูกมันย้อยลูกมันย้อยขอโทษ
โอ้ teleport แล้วโดนตัวล่างวะพี่ยิงคืนพี่ปอนยิงคืน
ไอ้หมอนี่
มึงดูดิปอนมึงดูเอามึงดูเอาคนเสียมอ่ะปอนมึงดูคนเสียมเอา
น่ะยิงด้วยยิงง่ายกว่าผมอีก เฮ้ยยิงง่ายกว่าผมอีกคุณมาเล็งไปผมเนี่ย
มึงดูคน มึงดูคนเสียมดิเออเขาเอาแต่เสียมคนอื่น
คุณตกน้ำตายคุณจมน้ำตายนะถ้าคุณไม่หนีอ่ะ
เออมันเสียมดูดิมันเสียมมันเสียม
คิดดีๆนะคิดดีๆนะ
แต่ว่า
อ๋อ
พี่ขอเลือกทางนี้ป่ะ
อย่า
ตื้อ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 
ยิงขึ้นไปยิงขึ้นไปสูงสูง
คุ้นๆนะ
อย่า
สวย
อ้าวอ้าว
โอ้โห แล้วโดนด้วยแล้วก็หล่น
ปัด
ไม่หล่น แต่ก็ตาย
โอเค ใช่สิ
ตากูแล้วสินะ
เฮ้ย
ตามผมดิ
เนี่ยแล้วคุณก็โดนพี่หนูยิง
ไม่ตากูตายแล้วสินะ
คุณอะที่อยู่ที่หนึ่งอะคุณจะมาตายได้ไง
ถ้าถ้าถ้าคุณยิงเขานะเขาจะไหลลงไปเรื่อยแล้วเขาก็ตกน้ำลงไปตายเลยเว้ย
พี่สัวเป็นผมขึ้นยอดแล้วขึ้นไปตรงรถอะ
สัวอย่าไปฟังคนอื่นที่คนอื่นเสี้ยมดิว่าสัว
เออ
ชัวร์เลือดเลือดร้อยหนึ่งอะนะ
เออ
แย่แล้ว
เชื่อพี่อย่าไปฟังที่คนอื่น
แย่แล้ว
มันทำอะไรได้วะ
เขาเสี้ยม
นะ แย่แล้ว
เราต้องทำตามจิตใจของเราเว้ย น้ำขึ้นให้รีบตัก
เนี่ย ปอนไหนๆก็ตายแล้วยิงสวนไปหน่อยตัดเลือดขอแบบแรง
เฮ้ยพี่ปอนขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่าเออขึ้นไปอยู่ข้าง
เออ
ๆเออตรงระเบิดอะตรง
บนอย่าไปเชื่ออย่า
เออคุณยังเล่นต่อได้คุณยังเล่นต่อได้
ระเบิดอะ
อ่ะ
เออเออ
เฮ้ยแอบว่ะ
หลบซ่อนในเงามืด
สัว <laughs> เราคุยกันได้เราเป็นพี่เป็นน้องกัน
เขายิงคนผมไม่ยอมนะผมบาซูก้าคืนแล้ว
เรามีพันธสัญญาอยู่กันด้วย
เออใช่จริงๆเอาบาซูก้า
ผมบาซูก้าคืนแล้ว
เฮ้ยมันตกน้ำเลยนะนั่นน่ะ คิดดีๆดิเฮ้ยเอาแค่เอาแค่ยิง
เงยหน้าขึ้นสูงๆหน่อยติดหนาพี่สัว
ไอ้หน้าไงวะ
เลือดออกก็พอ สัว เราเป็นพี่น้องกันนะเว้ยเออนั่นแหละสัวสวยว่ะ
หยาบจี
ทำดีมากน้องชาย
คุณยิงตัวเองทำไมเนี่ย
เขาอยู่ในบ้านน่ะดูดิมองไม่เห็นแม้แต่ตัวเลยอะขนาดซูมเข้ามาแล้วอะ
ขึ้นมาจะจมน้ำอีกแล้วดูดิ
อุ๊ยอะไรปิ้วปิ้วอุ๊ย เฮ้ย เจมส์บอนด์ว่ะ
เออ
โอ้โหดูดิแย่มากโอ้โห
ไอ้โดนเว้ย
โอ้โหแย่ว่ะ
<laughs> คุณโดนผมแน่
ตายปะวะตายปะ
จมน้ำตายแน่นอนอ่ะ
ไอ้สัวมันอยู่สูงกว่าเรา
ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคิน
<laughs> อาจารย์ เขาจะจี่เปิดทางอะดิ
นั่นคืออะไร
เอาวะ
เรียบร้อย
เอาว่ะโอ้เอาแล้วว่ะ
รัว
เรียบร้อยวะ
เอาวะเอาวะ
เอาวะรามวะ
สัวเราต้องบอกลากันแล้วล่ะ พี่ขอโทษจริงๆ
พี่บอกว่าให้ผมช่วยยิงพี่ปอนก่อน
พี่ขอโทษจริงๆว่ะ
เขาคนกับกอกไง
เออ
เขาแบบเขาหลอกล่อให้คุณยิงกันเองอ่ะเขาเชื่อใจไม่ได้อ้าว
<laughs> พี่ขอโทษจริงๆว่ะ <laughs>
ตายซะ
ด้วย
งี้ใช่ไหมจะเอางี้ใช่ไหม
ไม่น่ารอด
จะเอางี้ใช่ไหม
ไม่น่าเลยกู นึกว่าจะทำได้ หาเอ้ย
ทิ้งเฉย
เฮ้ยโอ้ชีวิตหมดแล้ว
ตอนนี้ข้ารู้วิธีที่จะชนะเรียบร้อยแล้ว
จะเอางี้
นั่นก็คือแป้ง
มี teleport เหรอ จมน้ำไปแล้วหนึ่ง <laughs> เรียบร้อย
โหลืมเห็นโอ้โหชีวิตช่างน่าสงสารดูดิ ว่ายน้ำลงไปแล้ว
พี่ดูว่าตัดก่อน
ใช่เหรอสัว
ไอ้
กว่า
ไปวางตรงนั้น
สัว แล้วก็ teleport ขึ้นไป แล้วก็ teleport ขึ้นไป teleport ขึ้นไปได้ไหม
หามาปลากินมด
เออ
เอาแล้ว
เอาละถาดเท่าเดียวคือคุณยิงระเบิดเม็ดเดียวก็ตายแล้วน่ะ
เออ
ขาก็จมน้ำแล้วน่ะ
เอาเอาว่ะเอา
เอาว่ะ เขาชิงว่ะเขาชิงว่ะ เอ็งฉลาดไอ้ตัวจมน้ำตายโอ้
เอาเรียบร้อย
แย่ว่ะทัวร์มึงไปทำพื้นที่ให้เขาอ่ะโอ้เขาชนะเลย ไม่น่าหักหลังกันเองเลยเราอ่ะ
คุณนะคุณนะ
คนนั่นแหละ ว่าคนอื่นหรอก
ผมไม่ได้ทำพี่อะไรเลย
ตายแล้ว